มาแล้วพระเอกดังเคลียร์ประเด็นคู่รักหมดโปร ไม่หวานเวอร์เหมือนก่อน ก่อนหน้านี้หากใครยังจำกันได้เพจเจ๊มอย108นั้นก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า เอ๊ะ คู่รักหวานเวอร์เขาไม่หวานหวีดกันแล้วเหรอ ไม่กดไลค์ถี่ยิบละหลา แฮชแท็กบางอันหายไปละนะ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนนั้นก็ต่างพุ่งเป้าไปที่คู่รักพระเอกดังอย่างตงตง กฤษกร และสาวเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ เพราะหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็ห่างหายจากการโพสต์รูปคู่ไปสักระยะ แต่ไม่นานหลังจากเป็นข่าวทั้งคู่นั้นก็ได้ควงกันไปดูบอลที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน และล่าสุดตงตงนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า คือผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถห้ามใครเขียนได้ ทุกคนคือมีสิทธิแสดงความคิดเห็น เราไม่สามารถขอร้องอ้อนวอนเขาได้ว่าไม่ใช่เราอย่าพูดอย่าพิมพ์เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องจับมือกันแล้วเดินหน้าไปด้วยกันแค่นั้นเอง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ